นะโมพุทธายะ มะอะอุ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมพุทธายะ ขอนมัสการพระพุทธธรรมสงฆ์ศรี บิดรมารดา ครูอาจารี โหราคัมภีร์ สิทธิโชคชัยเทิน พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมจุติสัมพุทโธ นะพุทธังอะระหังเมตตาจิต นะธัมมังอะระหังเมตตาจิต นะสังฆังอะระหังเมตตาจิต พุทโธ อนุตตโร ภควาอะระหังประสิทธิเม พุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธัง อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ มะอะอุ มาตาปิตุ อุปัฏฐานัง เอตัมมังคะระมุตตมัง อิมินาสกการะนะ คารุ อุปัชฌายะ อาจาริยัง ปูเชมิ ธรรมสวัสดีครับท่าน ผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้โหราศาสตร์ไทยมาตรฐาน อี พี ที่สิบเก้ามาถึงตอน ดาวที่เป็นอุด อันหมายถึง ตำแหน่งของดาวเคราะห์ทุกดวง ที่สถิตอยู่ในตำแหน่งสูงสุด หมายถึง เอาทั้งราศีนั้นๆซึ่งดาวอุดได้ครอบครองด้วย และหมายถึง ดาวทุกดวง ที่กำลังโคจรอยู่ จวนจะเข้าเป็นอุดด้วย ถึงตัวจะไม่เข้าราศีเป็นอุด หาก มีองศาได้ ยี่สิบเจ็ด องศาแล้ว แสดงถึงเรือนอุดทั้งนั้น ก็จัดว่าเป็นอุดได้แล้ว แต่ เมื่อเข้าไปอยู่ในราศีอุด ไม่ต้องได้องศาจำกัด จึงจัดเป็นอุด ซึ่ง มีกำลังอ่อนกว่ามหาอุด เช่นดาวอาทิตย์ อยู่ที่ราศีมีน มีองศา ยี่สิบเจ็ด องศา กำลังโคจรจะเข้าราศีเมษ อาทิตย์ จัดเป็นอุดได้แล้ว พอดาวอาทิตย์เข้าราศีเมษ ก็เป็นอุดโดยสมบูรณ์ แต่ ถ้าหากอาทิตย์อยู่ในราศีเมษ มีองศาเต็ม ที่ ตามจำนวนจำกัดไว้ สิบ องศาในราศีเมษ อาทิตย์ ก็กลายเป็นมหาอุดทันที แสดงคุณภาพดีเด่นที่สุด อุด คือจุดสูงสุดในท้องฟ้า ดาวที่เป็นอุด จึงมีอำนาจ ความร้อน แสงสว่าง ความรุ่งโรจน์โชติช่วง และพลังงานทางฟิสิกส์ ตลอดจนความดึงดูดและ ดันดีด ย่อมเพิ่มทวียิ่งขึ้นกว่าปกติธรรมดา ฉะนั้น ควรที่เป็นอุดจึงมีอำนาจ และ คุณภาพแตกต่างกัน ดังนี้คือ เรามาเริ่มต้น ดาวแต่ละดวงที่เป็นอุดครับ เริ่มตั้งแต่ อาทิตย์เป็นอุด อยู่ใน ราศีเมษ จะเป็นผู้มีทรัพย์ ชนะศัตรู มีมิตรก็ดี เข้มแข็ง และ ซื่อสัตย์ เจริญด้วยศิลปะวิทยา อยู่ในศีลธรรม พอใจในความสงบ น้ำใจเมตตากรุณา กำลังกายเข้มแข็ง ความรู้มาก มีโชควาสนาสูง ต่อไปเป็นดาวจันทร์ครับ ดาวจันทร์เป็นอุด อยู่ในราศีพฤษภ เป็นผู้มีทรัพย์ รูปร่างสวยงาม เป็นที่รักใคร่ของมหาชน จะชำนาญทางวรรณคดี มีความขยันขันแข็ง มีอายุยืน และมีบุตรบริวารมาก สมบูรณ์ด้วยทรัพย์ ดวงที่สาม ดาวอังคารเป็นอุด ดาวอังคารเป็นอุดนั้นอยู่ในราศีมังกร จะเป็นคนกล้า เจรจาคำคม มีโทสะร้ายแต่ก็หายเร็ว จะมีเกียรติชื่อเสียง เป็นผู้มีชัยชนะ โภคสมบัติสมบูรณ์ สนใจการศึกษาค้นคว้าเจ้ายศเจ้าอย่าง จะเป็นไข้อย่างแรงครั้งหนึ่ง มาถึงดาวพุธ ดาวพุธเป็นอุด อยู่ในราศีกัน จะเป็นผู้มีรูปสวยรวยทรัพย์ มีวิชาความรู้ พอใจในการศึกษา ร่าเริงแจ่มใส เป็นที่นิยมกับคนทั่วไป และมีโชคดีเสมอ มีบุตรบริวาร คู่ครองและคนรักมาก ชีวิตมีความสุข จากดาวพุธ ก็มาถึงดาวพฤหัสบดี พฤหัสบดีเป็นอุดอยู่ในราศีกรกฎ จะเป็นผู้มีปัญญาความรู้สูง ทำแต่คุณประโยชน์ ไม่มีคนชัง ผู้ใหญ่และครูอาจารย์รักใคร่ ไปสารทิศใด มักมีโชคลาภเสมอ ให้อภัย ไม่พยาบาท ช่วยเหลือเจือจานบุคคลส่วนมาก ระงับโทสะได้ง่าย มีอุดมคติ ใน จริยธรรม กำลังกายแข็งแรง ต่อไปดาวศุกร์เป็นอุด ดาวศุกร์เป็นอุดนั้น อยู่ใน ราศีมีน ผู้ที่มีดาวศุกร์เป็นอุด จะเป็นคนมีทรัพย์สมบัติ มีความรู้ในธรรมะ กิริยาวาจาสุภาพ วาจานั้นอ่อนหวานไพเราะ มีน้ำใจเมตตากรุณา อายุยืน มีลักษณะและคุณภาพแปลกๆ ย่อมตกอยู่ในอิทธิพลของการเงิน มาถึงหัวหน้า ดาวบาปเคราะห์บ้างครับ นั่นคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นอุด อยู่ในราศีตุล คนที่มีดาวเสาร์เป็นอุด เป็นคนมีน้ำใจกล้าแข็ง มักมีอำนาจวาสนา ชนะศัตรู มีอายุยืนนาน ได้บุตรบริวารดี ได้รับการอุดหนุนเจือจุนเป็นอย่างดี ย่อมเป็นใหญ่ได้ จะชำนาญในศิลปกรรม ฝีมือดี มีเมตตาการุณา ร่างอวบ ถ้าเป็นหญิง จงรักในสามีดี จะสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติ ดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายดวงที่แปดเป็นอุด นั่นคือราหูครับ ราหูเป็นอุดอยู่ในราศีพิจิก จะเจริญด้วยทรัพย์สมบัติ และคุณภาพต่างๆ เหมือนดาวเสาร์เป็นอุดครับ ขออ้างเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านและครอบครัวจงประสบแต่จตุรพิธพรชัยมงคล เจริญงอกงามไพบูลย์รุ่งเรืองตลอดไป นะโมพุทธายะ มะอาอุพระพุทธังมัจจิต พระธรรมังมัจใจ พระสังฆังมัจหะไทย โรคภัยทั้งหลายวินาศสันติ คะเตสิคะรสิกิงกระนัง คะเตสิหังปิตังชานามิชานามิ ธรรมะสวัสดีครับ